สวัสดีจ้าพี่น้องไปทางนอกอีกแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็ได้นะ บรรยากาศมื้อนี้ก็อึมครึมนะคะเกาะสมุยของเราเบิ่งเด้อพี่น้องบรรยากาศ อึมครึมอึมครึมนะคะ ทุกคนค่ะ ไปกับพ่อใหญ่สองคนคือเก่านะคะ ทุกคนฮัลโหล ฮัลโหล darling ฮัลโหลครับ <laughs> ขับรถ อันไปสองเท่าพี่น้องเอ้ยลูกสาวอยู่บ้านนะคะ ทุกคนวันนี้ก็ได้ โอ้ยฟ้าวไปพี่น้องฝนสิตกแล้วเด้ แห้งตกดีอยู่ช่วงนี้ก็ได้เกาะสมุยของเฮาก็ได้ นะคะครึ้มมาอีกแล้วทุกคนค่ะครึ้ม บ่เกินมื้อนี้ดอกสาวเดือนว่าน่าจะตกตอนบ่ายนี่แหละทุกคนนะ บรรยากาศดีแห้งพี่น้องบรรยากาศดีแห้ง ตกมา3 มื้อแล้ว3 มื้อเรียง พี่น้องเอ้ยฝนตก ฝนตกกับน้ำหงทางหงถนนเป็นธรรมดานะคะ ทุกคนค่ะธรรมดาแหละทุกคนนะวิวตามท้องถนนของเราก็ได้ก็สิประมาณนี้นะคะ ชุ่มฉ่ำ บรรยากาศโอ้ยเมฆ ครึ้มมาแห้งแล้ว ฟ้าวสาวเดือนก็ฟ้าวไปกับพ่อใหญ่ย่านฝน ตกหำทางสันเดพี่น้อง นะ ในซอยทางลัดเลาะออกจาก บ้านเช่าเฮากับสู่ นี่ซอยออกไปถนนใหญ่ทุกคน ซอยออกถนนใหญ่ บรรยากาศโดยรวมก็ได้สิประมาณนี้ทุกคนเลย อีกบ่โดนปานใดก็สิฮอดไปเคอรี่พี่น้องสาวเดือนไปเคอรี่กับพ่อใหญ่ นะคะ เพิ่นไปเบิ่งอัน เพิ่นสั่งคอมพิวเตอร์มาเพิ่นสิไป เบิ่ง ตรวจสอบ คอมพิวเตอร์เพิ่นซะก่อนนะคะทุกคน ไปเบิ่งก่อนสิรับมาเพราะว่าเพิ่นซื้อ ในลาซาด้านะคะทุกคนค่ะ เราก็สิไป เบิ่งซะก่อนทุกคนสั่งมาแล้ว ว่าอยู่ในสภาพดีหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะคะ ทุกคนนะตรวจสอบก่อน ค่ะ บรรยากาศนี่ก็ ดีอึมครึม นะคะ สาวเดือนก็หาก็มาทำคลิปพี่น้องเลย ล้างสภาพ ร่างกายก็เริ่มโอเคละ ดีขึ้น ดีขึ้นระดับหนึ่งแล้วนะคะทุกคน กรดไหลย้อนแพนิคก็ได้นะคะทุกคนค่ะ ก็ใช้เวลาอยู่นะคะ ได้ยินเพิ่นเว้าอันแพนิคนี่ประมาณปีหนึ่งนะคะทุกคน ตอนนี้สาวเดือนก็ 8 เดือน 8-9 เดือนแล้วทุกคนค่ะ อาการแพนิคลดลงนะคะทุกคน บ่ค่อยอันนั้นปานใด ปะ ตอนนี้ก็ได้ก็เริ่มลำไส้กินข้าวกินน้ำเริ่มดีขึ้นนะคะทุกคน ลำไส้สาวเดือนก็กรดไหลย้อนก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับนั่นแหละทุกคนค่ะ กินข้าวกินน้ำ น้ำหนักขึ้นอยู่พี่น้องนะคะ กินข้าวได้ร่างกายเฮาก็ดีขึ้นนะคะ แพนิคก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะ คนนะคะ สาวเดือนก็เลยมีเวลาและกำลังใจมาทำคลิปต่อนะคะทุกคนค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่มารับชมคลิปนะคะ ให้กำลังใจสาวเดือนด้วยดีเสมอมาเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ นะคะ วันนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปในคลิปสั้นนะคะทุกคน อย่าลืมนะคะ มารับชมสาวเดือนให้กำลังใจสาวเดือนกดติดตามด้วยนะคะทุกคนค่ะนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะ กำลังออกถนนใหญ่แล้วทุกคนค่ะนะ ถึงถนนใหญ่แล้วนะคะทุกคน เบิ่งบรรยากาศแม่น้ำเกาะสมุยนะคะ บรรยากาศแบบนี้เลยทั้งเบิดมื้อพี่น้อง ทั้งวันเลยนะคะ รอ รอพี่น้อง รอเลี้ยว รถหลาย ต้องรอสักหน่อย ร้อย บรรยากาศตามท้องถนนนะคะทุกคน แม่น้ำเฮาก็ได้ การจราจรแน่นพี่น้อง แน่น แน่นตะเว็น แน่นตะเว็นเลยมื้อนี้ก็ได้ รถหลาย เป็นวันหยุดพร้อมแหละทุกคนค่ะนะ เสาร์อาทิตย์ก็สิอยากหลายแน่ละ พ่อใหญ่ลาวก็ฟ้าวเด้ ใหญ่มันก็ฟ้าว ฮอดแล้ว ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว บ่ไกลปานใดเนาะพี่น้อง สาวเดือนว่าบ่ไกลนะ ป รษณีย์ BVM ถึงแล้วนะคะทุกคน พ่อใหญ่ลาวเข้าไปผู้เดียวคือเก่าลาวละ สาวเดือนสิรอในรถทุกคนค่ะ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ฮอดแล้วพี่น้อง ที่ขนส่งเคอรี่ก็ได้ เพิ่นลงไปผู้เดียว ไปเบิ่งคราวเดียวนะคะทุกคนนะ สาวเดือนรอในรถ ถ่าพ่อใหญ่คือเก่านะคะทุกคน ป๊าด ต้นผักกระถินริมรั้วก็จะแม่นหลาย อยู่แถวนี้ก็ได้พี่น้องนะ บรรยากาศโดยรวม มีแต่ต้นไม้ใบหญ้า เอา วันนี้สาวเดือนสิได้ลาพี่และน้องไปก่อนนะคะทุกคน มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วก็ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวพบกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ไป พ่อใหญ่เอ้ย ไปแล้ว เข้าไปแล้วเนาะ ไปแล้ว กระจกก็อยากมัวๆ จักหน่อย อ้าว สวัสดีค่ะ